สวัสดีครับน้องครับ กลับถึงบ้านตีสองนะครับ ก็เดินทางไม่มีเวลา ทำวิดีโอบันทึกวิดีโออะไรทั้งนั้นนะครับ ไปเที่ยวนี้ค่อนข้างที่จะ ฉุกละหุกด้วยนะครับ ฉุกละหุกด้วยไปจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจไปเที่ยวนะครับ เป็น ไปงานบุญนะครับ งานบุญ ครบรอบ ร้อยวันเนาะคุณแม่ของภรรยาก็เลย ถือโอกาสไปพักผ่อนนะครับ ก็ two in one เนาะ ไปทำบุญด้วย แล้วก็พาลูกๆไปเที่ยวด้วย เมื่อวานนี้ทั้งวันขับรถ ตื่นมาตั้งแต่เช้านะครับ ก็ เข้าออเดอร์ไปแล้วก็ ช่วงบ่ายก็ ขับรถ ยาวเลยนะครับ ยาวเลยกลับถึงบ้านตีสองนะ ไอ้ที่เห็นเนี่ย ห้าโมงเย็นอะไรนะห้าทุ่มนะครับพวกนี้ก็แวะปั๊มนะครับแวะปั๊มก็ มีเวลาก็ พักรถพักคนนะครับ ก็จิ้มไปก็โอเคบวกมา เดี๋ยววันนี้จะเข้าออเดอร์แรกนะครับออเดอร์แรก เข้าออเดอร์เดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ไออ่าเพิ่งตื่นนอนมาสักพักหนึ่งนี่นะครับ อ่าดู สักหนึ่งออเดอร์ก็แล้วกัน เลือกกราฟที่เดินดีๆ volume สวยๆ นะครับ อ่า อ่าแบบนี้ไส้เยอะนะ แบบนี้อย่า ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยง กราฟทรงนี้นะน้องๆนะ กราฟทรงเนี้ย มันวิ่งในกรอบ sideway นะครับ ทรงนี้นะ กราฟเดินแรงนะครับ กราฟไหนที่เราอ่า ซูม zoom in นะครับ เข้ามาแล้วมัน ขยายขึ้นมาแบบ อ่าให้เห็นเห็นแบบนี้นะฮะ มันวิ่งในกรอบ sideway และตอนนี้กำลังจะหลุดนะครับ ตอนนี้กำลังจะหลุดหลังแท่งนี้ หลังแท่งนี้ โอ้โห ไปไกลดีจัง อยากเข้าออเดอร์ buy แต่ว่ามันไปก็ได้ค่อนข้างแรง เดี๋ยวก่อน จะเข้าออเดอร์เดียวนะ ถ้าได้จุดเข้าที่ดีก็น่าเข้าอยู่ นะครับ ถ้าได้จุดเข้าที่ดีนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ มันใกล้แนวต้านอะน้องๆนะครับ มันใกล้แนวต้าน อืม จะลงมาไหมอ่ะ มันทะลุยอดนี้ไปนะครับ ยอดที่มันวิ่งในกรอบ sideway เนี่ย อ่ะ ประชาสัมพันธ์กันนิดนึงในระหว่างที่รอกราฟนะครับ ก็เหลือเวลาอีก อ่า สามวันหรือเปล่า วันนี้วันที่สี่นะครับ วันที่เจ็ดนะครับ พี่ไอจะ อ่า เริ่มเทรดสดวิเคราะห์สดนะครับ ก็ ฝากไว้นะสำหรับน้องๆที่ให้ความสนใจนะครับ ตอนนี้ก็เข้าร่วมกัน จำนวนมากแล้วนะครับ ก็ใครที่ยัง อ่า ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ยังตัดสินใจอยู่ก็รีบหน่อยนะครับ มีเวลาสามวันนะครับสามวัน ก็หลังจากนี้ก็ต้องรออย่างน้อยก็เป็นเดือนนะครับ แล้วก็ไม่แน่ว่า จะ จะเปิดอีกวันไหนนะครับน้องๆอันนี้มันเป็นเรื่อง ของ อะไรล่ะ มันต้องรอดูเป็นจังหวะของมันไปนะครับนี่กำลังจะทำ หนังสือด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่า ไม่รู้จะมีเวลาที่จะเปิดอีกหรือเปล่า นะ แม่อยากกดเข้าเดอร์บายแต่ว่ามันไม่ยอม reject ที่แนวนะครับ ทะลุแนวขึ้นไปนะครับ แนวเส้นกิจนะ แล้วสวนกลับลงมาค่อนข้าง ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะรอสักนิดนึงนะครับ รอสักนิดนึง เข้าออเดอร์เดียวนะ กำลังจะทำหนังสือด้วยนะครับ ซึ่งภายน่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะครับ เป็นเดือนเหมือนกันก็ ฝากไว้นะ ฝากไว้สำหรับคนที่ สนใจนะครับ ตอนนี้กำลัง reject ลงมา มากดแล้วนะครับ เข้าออเดอร์เดียวพอ ลงมาแข็งแรงทะลุทะลวงทุกแนวลงมากลืนกินลงมาเลยนะครับ ก็ กดเข้าออเดอร์ sell ไปแล้วนะครับ อ่ะมาดูกันว่า ออเดอร์แรกจะเป็นยังไง แหมแรงซื้อทำท่าจะสวนขึ้นไป แท่งนี้นะครับเป็นแท่งแรงขายนะครับกลืนกินลงมาจากแนวเลยนะครับ ก็แท่งนี้ขึ้นไปเกิด rejection ให้เห็นนิดนึงพี่ไอกดเข้าออเดอร์ ออเดอร์ sell นะ กดเข้าออเดอร์ sell เข้าออเดอร์เดียวพอนะครับ อ่ะไม่น่ามีปัญหาเนาะ ออเดอร์แรกของวันนะครับ ก็ อ่าน่าจะ win แบบสวยๆนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ คนที่ติดตามก็เหลือเวลาสามวันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ถ้ามีความรู้อยู่ที่ไหนก็หาเงินได้นะครับ โอเคนะครับ น้องสวัสดีครับผม